ไฟฟ้านะครับ จะมีอันตรายจากรังสีที่เกิดจากการเชื่อมนะครับ ก็มีลักษณะดังนี้นะครับ ครับในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ จะมีรังสีที่เกิดจากการเชื่อมนะครับ รังสีอันแรกก็เป็น <coughs> รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ ซึ่งรังสีนี้จะเป็นอันตรายต่อสายตาถ้าได้รับปริมาณมากนะครับ รังสีอุลตราไวโอเลตหรือรังสี <coughs> นะครับ รังสีอุลตราไวโอเลตต่อไปรังสีที่2ก็คือ รังสีอินฟราเรดนะครับ ถ้าได้รับปริมาณมากจะทำให้ เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ เกิดการระคายเคืองนะครับ รังสีอีกอันหนึ่งก็เป็น รังสีที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ ซึ่งจะมองผ่านเยื่อแก้วตาไปในชั้นตาใน นะครับ ถ้าได้รับปริมาณมากก็จะเป็น อันตรายนะครับ ปวดแสบปวดร้อนวิธีป้องกันก็คือ ทำการสวมหน้ากากนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ อันตรายจากงานเชื่อมไฟฟ้าหรืองานเชื่อมโลหะนะครับ อันตรายที่2ก็คือ อันตรายจากไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็มาดูอันตรายจากไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ อันตรายจากไฟฟ้านะครับ อันตรายจากการเชื่อมไฟฟ้า อันตรายอย่างเช่นในเรื่องของอันตรายจากระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ อย่างเช่น เครื่องเชื่อม ที่มีสภาพ ชำรุดเสียหายต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกสายไฟต่างๆนะครับ ก็เป็นอันตรายอย่างหนึ่ง อันตรายจากไฟฟ้า พวกเครื่องเชื่อมชำรุดสายไฟข้อต่อต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ ก่อนเชื่อมก็ต้องตรวจสภาพการใช้งานให้พร้อมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเชื่อมนะครับ ที่ชำรุด นอกจากสายไฟอุปกรณ์ข้างในต่างๆของเครื่อง ครับที่มีการชำรุดเสียหายนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้เชื่อมชิ้นงานนะครับเอาเลย นะครับ นอกจากอันตรายจากเครื่องเชื่อมนะครับ อันตรายจากไฟฟ้าสายไฟฟ้าต่างๆนะครับ อย่างเช่นบริเวณตัวนี้ก็สำคัญนะครับ บริเวณที่เปียกน้ำ นะครับ ก็ไม่ควรที่จะทำการเชื่อมนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายจากกระแสไฟฟ้าต่างๆ ไม่ควรที่จะ ทำการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายในการทำงานนะครับ พื้นต่างๆที่ปฏิบัติงานนะครับ พื้น เปียกชื้นอย่างนี้นะครับ บริเวณทำงานก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้นะครับ จะทำให้เกิดอันตรายได้ ฟ้าอันตรายอีกอันหนึ่งนะครับเป็นอันตรายจาก ก๊าซในการเชื่อมก๊าซและควันเชื่อมนะครับมาดูต่อไปข้างในนะครับ ครับ อันตรายจาก ก๊าซหรือแก๊สนะครับเป็นอันตรายที่เกิดจากการเชื่อมโลหะนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย เป็น ก๊าซโอโซนนะครับก๊าซโอโซนนะครับจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะแน่นหน้าอกเกี่ยวกับระบบหายใจนะครับ นอกจากก๊าซโอโซนนะครับ ก็ยังมีก๊าซไนโตรเจนออกไซด์นะครับถ้าได้รับปริมาณมากจะทำให้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับ ถัดไปก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 นะครับ ถ้าได้รับปริมาณมากจะทำให้ มีผลต่อระบบหายใจหายใจไม่ออกหายใจยากนะครับ นอกจากนี้ยังมีก๊าซ ไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับถ้าได้รับปริมาณมากจะทำให้ เกิดการขาดออกซิเจนในเลือดนะครับ ต่อไปก็เป็นก๊าซอีกตัวหนึ่งนะครับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ CO2 นะครับ ถ้าได้รับปริมาณมากนะก็จะ ไม่เป็นผลดีนะครับ จะทำให้เกิดอันตรายวิงเวียนศีรษะต่างๆนอกจากก๊าซแล้วยังมีควันเชื่อมนะควันที่เกิดจากการเชื่อมเวลเมดนะครับควันที่เกิดจากการเชื่อมโลหะนะครับจะทำให้เกิดความร้อนสูงอย่างเช่น ในการเชื่อมโลหะจะมีควันที่เกิดจากการเชื่อมโลหะนะเป็นควันของเหล็กออกไซด์ถ้าสูดดมปริมาณมากจะทำให้เกิดอันตรายได้ ควันเชื่อมแล้วก็อีกควันแคดเมียมนะเป็นอันตรายที่ร้ายแรงซึ่งเราจะต้องมีความระมัดระวัง นอกจากควันแคดเมียมแล้วก็ยังมี อีกอันหนึ่งก็เป็นควันปรอทนะครับซึ่งสารพวกนี้อยู่ใน สารฟอกหุ้มต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดควันจากลวดเชื่อมนะครับ แล้วก็ควันสังกะสี ควันสังกะสีต่างๆนะครับจะทำให้เกิดการปวดหัวเวียนศีรษะแล้วก็ควันแมงกานีส ควันทองแดงต่างๆที่เกิดจาก การเชื่อมโลหะนอกจากนี้ยังมีควันที่เกิดจากการเชื่อมโลหะอื่นๆอย่างเช่นพวกวาเนเดียม นิกเกิลโครเมียมไทเทเนียมและเหล็กออกไซด์ต่างๆ ถ้าเชื่อมโลหะไม่มีระบบการถ่ายเทอากาศนะครับควรมีระบบถ่ายเทอากาศระบบพัดลมดูดเข้าไปข้างในนะครับดูดควันต่างๆที่เกิดจากการเชื่อมก็จะทำให้การทำงานนั้นปลอดภัยนะ แล้วก็จะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจแล้วก็ส่งผลดีต่อผู้ปฏิบัติในงานเชื่อมนะครับขอบคุณครับ